อะไรโอ้โห โอ้โห โอ้โห เสียงแหลมเสียงคนหรือนกหวีดครับ เดี๋ยวกรอบๆเลยนะป๊าป๊าป้อนเอง นี่พ่อเอ็มป้อนด้วยนะ โอ้ชัดมากเลยเต็มหน้าเลย
Omelet Kids Club
การไปให้อาหารปลานะครับอาหารปลาไหนอาหารปลาเป็นเม็ดๆไม่ใช่ ไป อ้าวน้องเชอร์เบตนะครับกลัวกลัวกล้าๆนะครับอยากกินแครอทเองหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปให้กระต่ายเนาะเดี๋ยวให้กระต่ายเนาะไปก่อน ไปบ่อปลาคาร์ฟกันนะครับ อ้าว อ้าว อ้าวพี่ออมเล็ตทำหลุดมือร้องไห้เลยโอ้โหถ่ายไม่ทันนะครับ ออมเล็ตป้อนเลยออมเล็ตป้อนเลย โอ้ โหดูดิปลาคาร์ฟดูได้เลยอ่ะ โอ้โหพี่ออมเล็ต มันต้องใส่น้ำหน่อยลูกต้องใส่น้ำหน่อย ต้องเอาน้ำใส่หน่อยให้มันไหล นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ให้มันไหลไปพร้อมกับน้ำเนี่ย ใส่ไป ให้มันดูดให้เขาดูดได้ อะไรโอ้โหโอ้โห โอ้โหเสียงแหลมเสียงคนหรือนกหวีดครับ อ้าว ป้อนเลยป้อนเลย สนุกสนานมากนะครับพักหมดยังใกล้หมดแล้วเหลือนิดเดียวออกไหม
วันนี้ที่เรามาเที่ยวฟาร์มพันสุขน้องออมเล็ตก็เจอ FC มาขอถ่ายรูปนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับใครเจอน้องออมเล็ตที่ไหนก็มาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
นี่นะครับเป็น ด่านป้อนอาหาร ม้าแคระนะครับผม มาโอ้ย พี่ออมเล็ตแบ่งน้องเชเบตด้วยค่ะ แบ่งน้องเชเบตหน่อยเร็วพี่ออมเล็ตแบ่งน้องเชเบตหน่อยเร็ว พี่ออมเล็ตแบ่งน้องเชเบตอันนึงค่ะ ให้น้องอันนึง มา น้องเชเบตนะครับผมจะไปป้อนอาหารแล้วนะ มา โอ้ พี่ออมเล็ต พี่ออมเล็ตป้อนเหรอเชเบตป้อนบ้างไหมลูก โอ้ อร่อยไหมคะ พี่ออมเล็ตอ้าวหล่นแล้ว <laughs> โอ้ดูดิเคี้ยวกรอบๆเลยนะป๊าป๊าป้อนเอง นี่พ่อเอ็มป้อนด้วยนะ โอ้ชัดมากเลยเต็มหน้าเลย พี่ <laughs> เล็ตชอบไหมคะทำไมวันนี้พี่ออมเล็ตตัวดำจังคะ ไปเล่นน้ำมาใช่ไหม <laughs> ตัวดำปี <laughs> เล่นน้ำทะเลมาตัวดำปีเลยเอาเหลือไว้ข้างหลังกับเพื่อนไหมเพื่อนอยู่ข้างหลังไปไหมตามเพื่อนไปนะคะไป ตามแม่อู้ตามเพื่อนไปข้างหลังดีกว่าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชอ เบตกลัวนะครับมาป๊าอุ้มมาไปข้างหลังต่อค่ะ ไปไหนเพื่อนๆไปตรงไหนไปดูสิ ไหนเร็ว โอ้พ่อเอ็มก็ถ่ายไม่หมดเลยนะครับผม ไปเดินไปดูสิอยู่ตรงไหนเร็ว ไหนโอ้โหเร็ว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 ตามไป โอ้ดูสิครับสวยมากเลยนะเขาทำไว้ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของที่หัวหินเลยนะครับ เราเดิน ไปต่อ ค่อนข้างร้อนนะครับตอนนี้ ถึงจะไม่มีแดดแต่ก็ อากาศอบอ้าว โอ้ยตอนนี้ไปให้อาหาร ม้าแคระกันข้างหลังแล้วนะครับแก๊งพี่ออมเล็ตนะครับผม ถึงแล้วนี่โหตรงนี้ก็เป็นลานกว้างดีนะครับ ก็มีสัตว์มากมายเลยนะดูดิ ไปดูพี่ออมเล็ตกัน อ้าวเชอร์เบตลง อ้าวเชอร์เบตไป กระต่ายอยู่ไหนป๊าป๊าไม่รู้อะค่ะ มันใหญ่ไปลูกกระต่ายกินไม่ได้หรอกลูกมันใหญ่ไปต้องให้ม้านะ โอ้น่ารักมากเลยนะครับ ไหนเขากินไหมอ่ะโอ้ยเขาตกทรายหมดแล้วอ่ะ โอ้ตัวนี้แก่แล้วนะเนี่ยมีผมงอกด้วย
เอาไป ก็อยากไปให้กระต่าย
กระต่ายอยู่ตรงไหนป๊าป๊าไม่รู้อะค่ะลูกก็เก็บไว้ค่ะ ไปเราเดินไปดูต่อปะ
ในตอนต่อไปนะครับ น้องออมเล็ตกับเพื่อนๆก็จะพากันไปบุกบ้านกระต่ายนะครับ ไปดูว่ากระต่ายจะน่ารักแค่ไหนยังไงฝากในติดตามใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ